เวลาที่ซื้อหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะดูแค่จุดซื้อจุดขายนะขายตามเป้า ที พี นู่น ที พี นั้นแต่ว่าเรารู้ไหมว่ามูลค่าของหุ้นตัวหนึ่งที่เราซื้อไปอ่ะ มันมูลค่าเท่าไหร่เผอิญว่าจุดซื้อที่เราซื้อไปตายแล้วแพงไปแล้วอย่างเงี้ย เราจะมีวิธีการรู้ได้ไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ได้ครับก็คือว่าปกติเนี่ยเราลงทุนหุ้นเนี่ยหุ้นก็มีมูลค่านะครับเราก็เลยต้องทำการประเมินมูลค่าหุ้นแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปประเมินในแบบที่มือใหม่ทำได้มีแหล่งอ้างอิงนะครับในประการพอใช้งานได้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะครับว่าหลักประเมินเนี่ยทำไงบ้างเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คือเจอหุ้นดีนะแต่เพียงแต่ว่าซื้อมาในราคาที่แบบแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ได้ลองพาดูว่าเออเราจะได้ลองประเมินยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอแชร์สกรีนนิดนึงนะครับ
อืม อืม ได้เลยค่ะ
อ่ะโอเคครับก็อาจจะเคยเห็นเหตุการณ์นี้เนาะนะครับเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าตอนที่เราเห็นหุ้นเนี่ยกำลังขึ้นนะครับแล้ว เราก็เข้าไปซื้อนะครับหลังจากนั้นหุ้นลงทนได้ไหมฮะทนได้
ทนได้
ใช่ครับหุ้นลงทนได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยทนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทนได้นะครับทนได้ตั้งนานฮะแต่พอหุ้นเริ่มขึ้นนะฮะกลับมาเป็นขาขึ้นกำไรนิดหน่อยบวกนิดหน่อยขายฮะอ่านี่เป็นอะไรที่เราเจอกันบ่อยโดยเฉพาะช่วงนี้เลยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงอยู่นะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันก็จะกลับขาขึ้นแล้วพอมันขึ้นไปนิดหน่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยทนไม่ได้เราก็ขายนะครับ
อืม
สาเหตุที่เกิดอย่างเงี้ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า เออเราอ่ะให้ความสำคัญกับราคาหุ้นมากกว่ามูลค่านะครับถ้าเกิดเรารู้ว่ามูลค่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับเราจะรู้ว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะไปรอขายตรงนี้นะครับโดยเหตุการณ์ต่างๆถ้าเป็นอย่างที่เราคิดอ่ะต้องบอกก่อนว่าในการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้มันมีผิดพลาดได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเรารู้มูลค่ามันเนี่ยทำให้เราแบบเออพอรู้ว่าของที่เราถือเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยตอนลงเนี่ยเราจะไม่ตกใจกลัวมากเกินไปนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าโอเคเนาะคราวนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าโอเคสิ่งที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีคำว่าราคาตลาดนะครับราคาตลาดหรือว่า market price เนี่ยก็คือเป็นราคาที่ซื้อขายกันราคาปัจจุบันก็คือว่าเราเปิดสตรีมมิ่งดูเนี่ยนะครับเปิดแอปเซ็ตดูเนี่ยนะครับเออราคาเท่าไหร่คือราคาตลาดนะครับแต่จริงๆหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขาเรียกว่ามีมูลค่าเหมาะสมนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า intrinsic value นะครับ intrinsic value ดังนั้นเนี่ยไอ้มูลค่าเหมาะสมตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะเอามาเปรียบเทียบกับราคาตลาดนะครับถ้ามูลค่าเหมาะสมนะครับน้อยกว่าราคาตลาดก็จะพิจารณาซื้ออ่าผมใช้คำว่าพิจารณานะคือจะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาตลาดเนี่ยมันแซงมูลค่าเหมาะสมไปมากๆเกินไปเนี่ยถ้าเกิดเรามีอยู่อาจจะพิจารณาขายก็ได้เนื่องจากว่ามัน over value นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหามูลค่าเหมาะสมหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า intrinsic value มาให้ได้ก่อนว่าทำยังไงนะครับอ่าโอเคเนาะก็อันนี้ผมเอา
อืม
เอ่อพื้นฐานสำคัญที่ไว้บอกราคาหุ้นได้ก็คือกำไรนะครับอันนี้ผมลองพิจารณาให้หุ้นตัวหนึ่งนะครับเส้นสีฟ้าๆเนี่ยที่กำลังเห็นเนี่ยคือกำไรที่ทำได้แต่ละไตรมาสนะครับแล้วก็เอ่อกราฟก็คือราคาเราจะสังเกตว่ามูลค่าหุ้นเนี่ยมันก็จะล้อไปกับตามกำไรที่บริษัททำได้แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะล้อไปตามกำไรที่ทำได้กำไรเยอะขึ้นมูลค่าก็สูงขึ้นอ่ะเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่จะดันเอ่อมูลค่าหุ้นได้อ่ะสำคัญค่อนข้างมากๆเลยก็คือเรื่องของกำไรของกิจการที่ทำได้ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงได้เนี่ยเกิดจากที่ว่าเอ่อกำไรเขาดีขึ้นหรือกำไรเขาลงนั่นเองนะครับถ้าช่วงไหนเนี่ยกำไรเขาค่อนข้างดีขึ้นอ่านะครับก็มูลค่าหุ้นก็จะสูงขึ้นได้นะครับอ่านี่เราเข้าใจก่อนว่าโอเคโดยพื้นฐานในการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเราจะดูจากกำไรของกิจการก่อนนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยคือประเด็นสำคัญจริงๆมันมีหลายประเด็นนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมเอาประเด็นที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือกำไรของกิจการไอ้ตัวนี้สำคัญในการใช้ประเมินเอ่อมูลค่าหุ้นนะครับ
ค่ะ กำไรของกิจการคือ อี พี เอส
ใช่ใช่ครับ อี พี เอสอี
อืม
พี เอส คือกำไรต่อหุ้นคือคราวนี้เราเอากำไรแล้วมาหารเป็นจำนวนว่าเออกี่บาทต่อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปเนี่ยเราจะไปคูณกับ พี อี อ่าเราเคยได้ยินคำว่า พี อี แล้วเนาะ พี อี คือความระดับระดับความถูกแพงของหุ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเราได้
อืม
อี พี เอส เรียบร้อยนะครับเราก็ไปคูณ พี อี หน้าที่ของนักลงทุนก็คือว่าเราต้องประเมินกำไรให้ได้ก่อนเออ อี พี เอส เนี่ยก็คือกำไรแต่ละปีเนี่ยเช่น ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีนี้จะจบปีกำไรของบริษัทเท่าไหร่คราวนี้เนี่ยหน้าที่ของเราคือว่าเราต้องคำนวณของปีหน้าด้วยว่าปีหน้าเท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาคูณ พี อี นะครับอ่ะอันนี้เราพอเข้าใจ
ค่ะ
concept ละ คราวนี้หลังจากอันนี้ก็ฝากนิดนึงก็คือว่าหลังจากเราคำนวณได้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราควรจะเลือกเอ่อซื้อตอนที่มันมีส่วนลดหรือว่า margin of safety อาจจะเคยได้ยินว่า margin of safety หมายความว่า ถ้าเกิดเราคำนวณได้ได้สิบบาทเนี่ยนะครับเราอาจจะซื้อส่วนลดที่เก้าบาทหรือแปดบาทก็ได้คือส่วนลดลงมานะครับเพราะว่าเผื่อบางทีเราคำนวณผิดพลาดเราให้มูลค่าสูงเกินไปอันนี้เขาเรียกว่า margin of safety อ่ะนักลงทุนสายพื้นฐานเนี่ยคุณเข้าใจกันอยู่ละอ่ะโอเคเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เอ่อผมจะเล่าเบสิกของมูลค่าหุ้นเนี่ยมันมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับมูลค่าหุ้นเนี่ยผมชอบจากหนังสือเล่มนี้มากเลยแต่หนังสือเล่มนี้หาอ่านยากแล้วแต่ไม่เป็นไรเอาเฉพาะ concept ที่สำคัญของเล่มนี้มาที่ผมชอบมากคือมูลค่าหุ้นเนี่ยประกอบด้วยสามอย่าง อันที่หนึ่งคือสินทรัพย์ที่มีเนี่ยนะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ ดังนั้นสินทรัพย์ที่มีหมายความว่าไม่ต้องทำกิจการใดๆเลยนะเอาแค่สินทรัพย์เนี่ยมาเปิดมูลค่าได้เท่าไหร่ ไอ้ส่วนนี้มันจะได้มูลค่าที่ค่อนข้างน้อยและไม่ค่อยได้ใช้ปัจจุบันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันดูแค่สินทรัพย์เฉยๆมีสินทรัพย์เท่าไหร่ก็มูลค่าเท่านั้นอันเนี้ยจะใช้ตอนที่แบบเกิดวิกฤตแรงๆเนี่ยแบบหุ้นลงมาเนี่ยหุ้นลงมาเนี่ยมันจะลงมาถึงได้แค่จุดๆหนึ่งมันจะไม่ลงถึงศูนย์เพราะว่าอะไรเพราะว่ากิจการเนี่ยเขามีสินทรัพย์เขาอยู่ขายทิ้งได้ได้ได้เงินอ่านี่เขาเรียกว่ามูลค่าสินทรัพย์คนจะไม่เราจะไม่ใช้ราคานี้ในภาวะปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
สองก็คือว่าไอ้สินทรัพย์ตัวนี้ทำกำไรได้ไหมถ้าสินทรัพย์ตัวนี้ทำกำไรได้อ่ะโอเคแล้วก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นก็คือเป็นเลเวลสอง เลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยพอถึงเลเวลสองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ความแพงในระดับแบบปกติเออก็คือความถูกแพงที่แบบปกติคือราคาค่อนข้างแบบเหมาะสมไม่ได้แพงเวอร์เกินไปอะไรมาก แต่สิ่งที่ทำให้หุ้นเนี่ยราคาแพงหรือว่าเราถือหุ้นแล้วกำไรเยอะก็คือส่วนที่สามก็คือส่วนที่การเติบโตของกำไรอ่าโอเคนะอันนี้ส่วนนี้เป็นการวัดเลยว่าเราอ่ะจะรวยจากหุ้นหรือเปล่าหรือหุ้นตัวนี้ทำให้เรารวยไหมก็คือว่าถ้าหุ้นตัวนี้กำไรเติบโตแรงมากๆเนี่ยนะครับจะทำให้มูลค่าของมันสูงมาก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
มูลค่าส่วนส่วนที่สามเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะทำให้แบบเออราคาหุ้นเนี่ยจะไปได้ไกลๆอ่าโอเคเรารู้แล้วว่าการเติบโตเนี่ยก็ทำให้หุ้นเนี่ยแพงขึ้นได้ค่อนข้างเยอะกว่าหุ้นที่กำไรไม่เติบโตอ่านี่เรารู้ concept นี้ก่อนดังนั้นเนี่ยก็คือวิธีการเลือกหุ้นที่เราจะประเมินเนี่ยเรารู้แล้วว่า key driver ในการที่จะดันเอ่อราคาหุ้นเนี่ยมันจะมีสองอย่างหลักๆนะครับอันแรกก็คือกำไรเออมีกำไรหรือเปล่านะถ้ามีกำไรเนี่ยอันนี้ก็จะสะท้อนถึงราคาหุ้นได้ สองเนี่ยก็คือว่าถ้ากำไรเนี่ยมันเติบโตได้ค่อนข้างแรงด้วยก็แสดงว่าตัวคูณของเขาอ่ะจะสูงขึ้นอ่าโอเคเนาะอันนี้เข้าใจ concept ก่อนก็ทำให้รู้ว่าเอ๊ะทำไมหุ้นบางตัวเนี่ยมันแบบดูเหมือนแพงมากเลยก็เพราะว่าการเติบโตก็สูงไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นดาบสองคมก็คือว่าเรารู้ว่าการเติบโตสูงเนี่ยก็คือตัวคูณสูง
อืม ค่ะ
เอ่อราคาสูงแต่เราต้องระวังนิดนึงนะถ้ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยโอกาสที่มันจะลงแรงอ่ะมันมีเออเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ติดกับหุ้นแพงเกินไป
อืม เหมือน เหมือนที่คุณผู้ชมจะเจอในตลาดคือคาดหวังการเติบโตสูงแต่พอประกาศออกมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่คาดเนี่ยจะเห็นการลงแรงๆของหุ้นแบบเนี้ยเยอะเลย
ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าเออคราวนี้เดี๋ยวเราจะเออใช้ พี อี ที่เหมาะสมดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับวิธีการประเมินเนี่ยมีหลายวิธีนะครับแต่ผมอ่ะขอโฟกัสสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยก็คือเป็นวิธี
อืม ค่ะ
พี อี นะครับ
อืม
พี อี เราคงเคยได้ยินอยู่แล้วว่าความถูกแพงเท่าไหร่นะครับก็คือ price ต่อ earning ก็คือราคาต่อด้วยกำไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะครับจริงๆเอ่อในการปฏิบัติจริงๆอ่ะผมก็ใช้วิธี พี อี เป็นหลักเพราะว่ามันง่ายแล้วมันก็เร็วแล้วก็เข้าใจง่ายแล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ง่ายส่วนที่อื่นเนี่ยไว้มีเวลาเหลือทุกท่านค่อยศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ลองทำกันได้เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราแบบเข้าใจง่ายๆก่อนเนาะนะครับ
ค่ะ
โอเคหลักการของ พี อี ง่ายนิดเดียวครับก็คือว่าเอาค่า พี อี ที่เหมาะสมของกิจการเนี่ยมาคูณกับ อี พี เอส ก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของนักลงทุนของเราเนี่ยต้องคิดอยู่สองค่าเออนะคิดอยู่สองค่าเอา อี พี เอส ก่อน อี พี เอส เนี่ยก็คือกำไรที่บริษัททำได้และคิดมาเป็นราคาต่อหุ้นหมายถึงว่ากำไรต่อหุ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะคิด อี พี เอส ได้เนี่ยหนึ่งคือเราต้องเข้าใจกิจการก่อนว่ากิจการเนี่ยนะครับเออเขาทำอะไรแล้วก็กำไรเขาจะโตไหมนะครับแล้วก็กำไรในปีปีปัจจุบันและปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยสักปีปัจจุบันและปีหน้าเนี่ยให้พอเดาให้ได้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับแต่เดาถูกไม่ถูกไม่เป็นไรนะผมบอกก่อนว่าเวลามือใหม่จะคำนวณ อี พี เอส เนี่ยมักจะกังวลว่าเฮ้ยเราจะคำเราจะเดาถูกไหมเดาถูกหรือเดาผิดอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่า มันมีโอกาสทั้งผิดทั้งถูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วต่อให้เราศึกษากิจการมาดีก็ตามมันก็มีโอกาสผิดนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดถูกเสมอไปแค่เราหาค่ามาเป็นกรอบคร่าวๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีกรอบอ้างอิงในการที่จะคำนวณราคาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยลองคำนวณมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวช่วยให้นะครับเดี๋ยวผมมีตัวช่วยให้ไม่ต้องกลัวว่าเออผิดถูกเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะโอเคเราคำนวณ อี พี เอส เสร็จปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยมันต้องเข้าใจถึงตัวกิจการอ่าโอเคนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่ากิจการบางกิจการเนี่ยคำนวณ อี พี เอส ไม่ง่าย เช่นเช่นธุรกิจที่ใช้โภคภัณฑ์น้ำมันเหล็กยางพาราพวกนี้ต่อให้เราเก่งยังไงก็ตามนะมีข้อมูลยังไงก็ตามมันก็ไม่แม่นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ราคาน้ำมัน
ค่ะ อืมอืม
ไตรมาสหน้าเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย ซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญของการทำธุรกิจเนี่ยธุรกิจประเภทนี้จะเป็นธุรกิจที่คำนวณ อี พี เอส ยากอ่าโอเคนะเราต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจคำนวณ อี พี เอส ง่าย อี พี เอส ยากต่างกันยังไงนะครับให้เข้าใจ concept นี้ก่อนเพราะว่ามันจะมีผลต่อค่า พี อี อ่าโอเคเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คูณ พี อี ที่เหมาะสมอ่าเดี๋ยววิธีการหา พี อี เหมาะสมเนี่ยผมจะพาแบบง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าจะได้แบบเออแต่ท่านจะได้ไม่พลาดด้วยนะครับ พี อี ที่เหมาะสมหมายความว่าธุรกิจนี้เนี่ยควรจะมี พี อี เท่าไหร่นะครับก็หลักการง่ายๆคือว่าเราดูธุรกิจใกล้เคียงดูกลุ่มเขาอ่ะก็เราจะพอเดาได้ว่าเออเท่าไหร่เช่นค้าปลีกเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมให้ตัวเลขคร่าวๆแล้วกันอย่างค้าปลีกเนี่ยประมาณสักสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าประมาณนี้เอาแล้วแต่ความแข็งแกร่งนะครับโรงพยาบาลเนี่ยยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอสังหาเนี่ยประมาณสัก
อืม
หกเท่าเจ็ดเท่าแปดเท่าสิบเท่าประมาณนี้เราก็จะพอแบบดูเพื่อนๆในกลุ่มอ่ะก็จะพอเดาได้ว่าเขาเป็นเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยวิธีการหา พี อี เหมาะสมแบบมือใหม่ก็คือว่าลองดูเพื่อนในกลุ่มก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อ พี อี ที่เขาทำอยู่นะเพราะว่าบางทีเขาจะมี พี อี ที่ภาวะผิดปกติในช่วงบางช่วงได้ดังนั้นดูเพื่อนๆก่อนว่าเขาอ่ะเกินกว่าเพื่อนๆไปเยอะไหมอ่ะถ้าไม่ได้เกินกว่าเพื่อนๆไปเยอะเนี่ยก็ถือว่าพอรับได้นะครับ
อืม
แต่โดย concept ก็คือว่าอย่าซื้อในราคา พี อี ที่สูงเวอร์เกินไปนะครับ บนกำไรที่คาดการณ์อนาคตผมบอกก่อนว่าไม่ใช่กำไรในอดีตที่ผ่านมานะแบบในเว็บไซต์เนี่ยเราเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีค่า พี อี มาให้ดูแต่ พี อี ของเซ็ตเนี่ยเขาคิดถึงกำไรที่เกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเช่นถ้าเกิดแบบอย่างปีที่เกิดโควิดเนี่ยกำไรเขาน้อย
อืม
พี อี เขาดูสูงเวอร์ๆซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็น พี อี ที่แท้จริงอ่าเดี๋ยวเข้าใจตรงนี้ก่อน
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็คือวิธีการคำนวณพวกนี้ไอ้ พี อี ที่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราควรจะใช้กำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่าในการลงทุนหุ้นเราเล่นอนาคตอยู่แล้วนะเราใช้กำไรที่เกิดขึ้นในอนาคตอ่ะโดย concept ประมาณนี้มีสองอย่างก่อนนะคือกำไรแล้วก็ พี อี ที่เหมาะสมนะครับมีสองอย่างคือกำไรแล้วก็ พี อี ที่เหมาะสมนะครับอ่ะโอเคเราเราก็จะได้ราคาแล้วแค่นี้เราก็ได้เป้าราคาแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเค พี ที่เหมาะสมดูจากอะไรบ้างก็ดูจากอุตสาหกรรมที่ผมเล่าไปแล้วนะครับบริษัทใกล้เคียงอ่ะลองดูซิถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลแล้วกันเพราะว่ามีหลายตัวใน เอ่อในตลาดนะครับดังนั้นเนี่ยพอเทียบได้ว่าเออโรงพยาบาลโดยทั่วไปเขา พี อี เท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าการเติบโตของกำไร ถ้าบริษัทเติบโตเราสามารถ top up ให้ได้อีกนิดนึงเออนะเราสามารถ top up ให้ได้นิดนึงนะครับแล้วก็เอ่อ
อื ม
พี อี ที่เคยเทรดในอดีตก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ อ่ะอันนึงก็คือว่าพอเราได้ค่า พี อี ที่เหมาะสมเสร็จปุ๊บเนี่ยอีกอันนึงที่ผมอยากจะฝากทุกท่านก็คือว่าความความเสี่ยงของกิจการ ความเดาง่ายเดายากของกำไร ถ้าเป็นธุรกิจที่เดากำไรง่ายอ่ะว่าโอเค พี อี สูงหน่อยได้พอไหว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่เดากำไรยากต้องคิดก่อนว่าธุรกิจนี้มันเดากำไรยากไหมก็ถ้าเกิดมันมีต้นทุนที่เราไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ถึงรู้ก็ไม่ชัวร์เช่นราคาน้ำมันราคายางพาราอะไรอย่างเงี้ยราคาทองแดงเหล็กพวกเนี้ยเราเรารู้ต้นทุนนะแต่มันไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่เงี้ยเราอย่าให้
อืม ค่ะ
พี อี สูงเกินไปเพราะว่า พี อี เนี่ยมันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งความมั่นคงของกิจการด้วยถ้าอันไหนเดายากก็อย่าให้สูงเกินไปนะครับอันนี้ผมให้
อืม
concept คร่าวๆก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเรามีตัวช่วยนะครับ เอ่อเว็บ
อืม
Settrade นะครับเขามีรวมบทวิเคราะห์ไว้ให้ อันนี้ผมคงไม่ได้บอกชื่อหุ้นนะครับ ขอแค่ยกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมไม่มี license แต่ก็คือขอเอามาให้ดู คือเวลาเราทำเนี่ย ผมบอกก่อนว่าเวลาเราทำเนี่ยทำหุ้นครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราลองคิดลองคิดเองดูก่อน อ่าเราคิดเองคร่าวๆดูก่อน ไม่เป็นไร ผิดถูกไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย เราลองไปเปิดเว็บ settrade dot com นะครับ แล้วก็ดูบทวิเคราะห์ของหุ้นตอนนั้น หรือว่าหาบทวิเคราะห์ของหุ้นตอนนั้นให้ได้แล้วกันนะครับ ก็ลองหาบทวิเคราะห์ดูว่า เออ บทวิเคราะห์เนี่ยเขามองหุ้นตัวนี้ด้วย พี อี เท่าไหร่นะครับ ตัวมันผมไม่แน่ใจตัวเลขไปไหมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน ก็คือว่า
ค่ะ
อย่างหุ้นตัวนี้เขาก็คำนวณกำไรหรือ อี พี เอส มาให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราคำนวณเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ แต่เขาบอกว่าในปีนี้แต่ละ paper ที่เขาแต่ละเจ้าที่เขาทำมาเนี่ยเขาบอกว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ศูนย์จุดห้าสาม ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้าเจ็ด ศูนย์จุดสี่เก้า แล้วก็เฉลี่ย ศูนย์จุดห้าสาม ถ้าเราคำนวณแล้วเราไม่ต่างกับเขามากเกินไปก็แปลว่าอ๋อโอเคเราเราเราทำการบ้านแล้วเราดูเฉลยเสร็จปุ๊บแบบเออมันก็ใกล้เคียงกับเขาก็ถือว่าไอ้ที่เราคำนวณมาก็ใช้ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่างกับเขาเกินไปแต่ถ้าเกิดว่ากระโดดกว่าเขาเกินไปเนี่ยเราต้องมานั่งคิดใหม่แล้วว่าเออเราคิดอะไรผิดหรือเปล่าเอออันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
อืม
เออผมแนะนำว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยเวลาจะคำจะประเมินราคาหุ้นเนี่ยเออฝากเอาตัวที่มีบทวิเคราะห์ประกอบหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราคิดเองรอบหนึ่งแล้วเรามีเพื่อนที่ช่วยคิดก็คือท่านนักวิเคราะห์นี่แหละ ผมเชื่อว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ศึกษาข้อมูลมาพอประมาณแล้วเขาก็มีหลักการในการคิดอ่ะดังนั้นเนี่ยเราจะได้แบบมีเพื่อนมีตัวอย่างมีเฉลยไงเราจะรู้ว่าเออเราคิดผิดเกินไปไหมดังนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่ผมก็อยากว่าเริ่มจากบริษัทที่มีบทวิเคราะห์ก่อนดีกว่าเพียงแต่ว่าเราอะลองทำเองก่อนเราจะได้ลองทำเป็นด้วยแล้วเราก็มาลองเทียบกับบทวิเคราะห์เพื่อเป็นการตัวเฉลยอะว่าเราคิดต่างกับเขาเกินไปไหมนะครับผมบอกก่อนว่าเราคิดต่างจากบทวิเคราะห์ได้แต่ถ้าเกิดว่าเออต่างกันเยอะเกินไปเราต้องมานั่งดูแล้วว่าเราคิดอะไรผิดไหมอะไรครับ
ค่ะ อืม
อ่ะถ้าเกิดว่าอันนี้ผมให้ให้อย่างนี้ก็คือว่าถ้าเป็นบริษัทที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นเสียงตรงกันก็คือหมายความว่าราคาใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยอันนี้ผมถือว่าโอเคกำไรเนี่ยพอเชื่อถือได้ต่อให้เราคิดผิดเนี่ยเราเออก็หยิบบทวิเคราะห์มาใช้งานได้อ่าโอเคเนาะ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยมันก็จะมีช่องหนึ่งคือช่อง พี อี ว่าเออ พี อี ที่คำนวณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่อง target price และสังเกตว่าหุ้นตัวเนี้ยเขาจะให้ พี อี เฉลี่ยประมาณสัก ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบ โดยเฉลี่ยก็ประมาณยี่สิบเจ็ดเออนะก็คือว่าถ้าเกิดสมมติในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยอันนี้เป็นหุ้นโรงพยาบาล พี อียี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยก็ถือว่าพอไหวไหมผมก็บอกว่าพอไหวโรงพยาบาลเนี่ยพี
อืม
อี ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ อะได้แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือว่าเพื่อความปลอดภัยในการลงทุนเนี่ยเราก็จะลดลงมานิดนึง ก็ถ้าเกิดว่านักวิเคราะห์เขาให้กันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเราก็เหลือสักยี่สิบห้าก็ได้เออนะ พี สักยี่สิบห้า
อืม
ก็เอายี่สิบห้าเนี่ยไปคูณ อี พี เอส ที่เราคำนวณไว้อ่ะสมมติถ้าเกิดเราจะเอาเท่าเขาเลยก็ได้ก็คือเอายี่สิบห้าเนี่ยนะครับเอ่อ
ศูนย์จุดห้าสาม
ศูนย์จุดห้าสาม ก็ลองคำนวณดูก็จะได้เป็นราคาที่เหมาะสมกับหุ้นตัวนี้ก็ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นกำไรของปีสองสองแต่ตอนนี้มันผ่านมาครึ่งปีแล้วหุ้นบางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเติบโตดีๆเนี่ยนะครับกำไรเนี่ยเขาจะเล่นของปีถัดไปเลยก็คือเป็นปีสองสามเราอาจจะคิดเผื่อไปนิดนึงว่าเออแล้วปีสองสามเนี่ยมันจะโตกว่าตรงนี้ไหมถ้าโตกว่าเนี่ยก็แปลว่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นได้
อืม
คือดังนั้นเนี่ยคือตอนนี้มันผ่านมาครึ่งปีราคาก็อาจจะไพเขาเรียกว่า price in ก็คือตอบรับกับราคาของปีสองสองไปแล้วก็ได้นะครับอันนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคำนวณของปีหน้าด้วยเพื่อให้รู้ว่ามี
ค่ะ
upside ไหม แล้วหลังจากเราคำนวณได้เสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของเราคือว่าเรา ถ้าเป็นไปได้เรารอซื้อในราคาที่ปลอดภัยอีกหน่อยนะครับถ้าเป็นไปได้นะคืออย่างน้อยเนี่ยเรารู้สมมุติแล้วกันนะเราคำนวณหุ้นเนี้ยได้มาสิบห้าบาทละ
อืม
สิบห้าบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคา fair price อ่าก็คือหมายถึง
อืม
fair fair แต่เวลาซื้อเนี่ยสำหรับสาย
ค่ะ
วี ไอ สายพื้นฐานเนี่ยเราอยากได้ส่วนลด อ่าถ้ายิ่งเฉพาะถ้าเกิดเรารู้ว่าตอนนี้ตลาดมันไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราแบบสามารถรอเพื่อซื้อตอนมีส่วนลดได้เออนะก็คือหมายความว่าอาจจะรอสักหน่อยนึงเผื่อตลาดลดราคาพอลดเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาของนักลงทุนก็คือว่าเราไม่รู้ว่าลดถึงไหนถูกไหมเหมือนเหมือนตอนตลาดขาลงอ่ะเราไม่รู้ว่ามันลดถึงไหนถ้าเป็นไปได้คือว่าอ่ะโอเคอย่างน้อยเนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยเป็นราคาแฟร์ถ้าลงมาสักสี่
ค่ะ
สี่บาทเนี่ยก็ถือว่าสมมติแล้วกันนะสิบสี่บาทเนี่ยผมก็มองว่าเออเริ่มคุ้มค่ามากขึ้นนะอย่างน้อยก็สิบสี่ไปสิบห้าก็มี upside พอประมาณ
อืม
ยิ่งซื้อได้ต่ำเท่าไหร่ก็ถือว่ายิ่งคุ้มเท่านั้นแต่ปัญหาของเราคือเราไม่รู้ว่ามันจะลดราคาถึงเท่าไหร่อ่ะซื้อสิบสี่บาทจะลงไปเหลือสิบสองก็ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบเออต้องค่อยๆทยอยทยอยเข้าไปซื้อแล้วก็พอ เราคิดว่าถ้าเราซื้อในราคาเหมาะสมแล้วเนี่ยนักทุนสายพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดถึงว่าเราจะติดดอยไหมก็เพราะว่า
<chuckles>
เออคือราคาเนี่ยมันมันมี
อืม
fair value ที่เกินกว่านั้นแต่ตอนนี้ตลาดมันไม่ดีอาจจะตอบรับแบบเฮ้ยราคารุนแรงเกินไปมันคือตอนราคาลงอาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า
ค่ะ อืม
fair price มันถึงแน่ๆเนี่ยไม่เป็นไรก็ทนไปก่อนอ่ะก็คือหมายความว่าโอกาสที่เราหลุดดอยมีแน่นอนเพราะว่า fair เพราะ fair price มันสูงกว่านั้นถ้ายิ่งซื้อได้ต่ำกว่า fair price เท่าไหร่สมมติเราคิดได้สิบห้าเนี่ยเราเราตั้งเป้าเลยว่าอ่ะอย่างน้อยลงมาเห็นเลขหนึ่งสามนำหน้าก่อนค่อยทยอยซื้ออ่ะอย่างเงี้ยโอเคนะครับก็แปลว่าทำให้เราอ่ะซื้อแล้วแบบเออถูกกว่าราคามูลค่าปัจจุบันด้วยแล้วเกิดเราคิดง่ายๆนะถ้าเกิดว่าสมมติเราผ่านไปปีสองสามก็คือปีหน้า
อืม
กำไรมันโตขึ้น นะพอกำไรมันโตขึ้นเสร็จปุ๊บเราไปคูณค่า พี ท่าเดิมกำไรก็จะเป็นไงฮะเอ้ยราคาก็จะเป็นราคาก็จะ สูงขึ้นกว่าเดิมอีกนะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี upside ให้เราให้เราเลือกลงทุนที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามเลือกลงทุนกิจการที่มี upside หน่อยนึงอ่ะอย่างน้อย upside เราคำนวณเช่นอย่างน้อยเนี่ยซื้อราคาเนี่ยเราหวังกำไรสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับเผื่อการผิดพลาดอะไรอ่ะโอเคเราจะได้แบบเออถ้าเกิดสมมติว่าติดดอยเนี่ยเรารู้แล้วว่า fair price ที่เราซื้อเนี่ยมันมันยังขึ้นไปอีกได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำให้เราแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นได้นะครับ
อืม วิธีการนี้วิธีการนี้ย้ำกับคุณผู้ชมบอกว่าเป็นวิธีการของสาย
แล้ว
fundamental นะคะ ก็คือ
ใช่
ลงทุนด้วยปัจจัยพื้นฐาน อย่างที่อาจารย์เอิญย้ำก็คือพอซื้อเสร็จแล้วราคามันลง เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเออยิ่งลงยิ่งดีนะ เพราะว่ามัน margin of safety มันจะเปิดกว้างขึ้นมาอีก แต่ไม่ใช่สายเทคนิค ไม่ใช่สายเทคนิคหรือว่าสายเก็งกำไรนะ
ใช่
เพราะไม่งั้นปุ๊บจะเจอ stop loss ตลอดเวลา
ใช่จะคนละสายกัน ใช่ดังนั้นเนี่ยคือต้องแยกตัวเองก่อนว่าเราอ่ะจะลงทุนตัวนี้ด้วยด้วย fundamental ไหมหรือด้วยกราฟอย่าเอามาปนกันในช่วงตอนแรกๆนะผมบอกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเอ่อซื้อด้วยพื้นซื้อด้วยกราฟเอ่อถือเป็นพื้นฐานเนี่ยมันจะงงมันจะตีกันเช่นแบบเวลาตอนมันลงอ่ะตัดสินใจยากว่าตอนถ้ายิ่งตอนลงเนี่ยเอาพูดง่ายๆเหมือนตอนลงราคาลงเนี่ยของมันยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นสายพื้นฐานน่าจะชอบก็คือว่าเฮ้ยตอนลงเนี่ยยิ่งตลาดลงลงเนี่ยโหเราเจอหุ้นถูกน่าสนใจ
อืม
เพียงแต่ว่าสายพื้นฐานมันจะไม่รู้ว่าลงถึงไหน เราก็คือว่าเออถ้าเริ่มคุ้มค่าเนี่ยเราเริ่มทยอยทยอยทยอยเข้าไปซื้อการทยอยทยอยทำอ่ะดีสุดนะครับเพราะว่าจะได้แบบลดความเจ็บปวดลดความผิดพลาดด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราคำนวณแล้วมันผิดพลาดก็ถือว่าเออตัวเนี้ยเราผลประกอบการมันไม่เป็นอย่างที่คิดมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่า
อืม อืม
มันเป็นปัจจัยพื้นฐานในอนาคตเช่นสมมุติเกิดมีความผิดผิดปกติกับหุ้นตัวนี้ทำให้กำไรไม่เป็นอย่างที่คิดอ่านี่เป็นไปได้ราคาลงได้นะครับเดี๋ยวผมขออีกนิดนึงแล้วกันก็คือว่าถ้าเราสมมติเราไปเจอบทวิเคราะห์อย่างเงี้ยเขาให้
ค่ะ
พี อี หกสิบสามเนี่ยโหพี่มองหกสิบสามนี่คือดูก็รู้เลยว่ามันสูงมันสูงไปมากๆดังนั้นเนี่ยคือก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้เขาต้องหวังเรื่องของการเติบโตแบบสูงมาก
อืมอืม
เออดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเห็นราคาเป้าอย่างเงี้ยเราต้องระวังแล้วว่าโอ้ราคาเป้าตัวนี้ให้ราคาสูงเกินไปไหมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอบทวิเคราะห์แล้วให้แบบ พี อี สูงเว่อร์ๆอย่างเงี้ยแล้วเราต้องรู้การเติบโตเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องแบบแนะนำนิดนึงว่าให้แต่ละท่านเนี่ยระวังหน่อยในการใช้ พี อี ที่สูงมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเราจะเลือกหุ้นลงทุนให้ได้แบบกำไรเยอะๆเราควรจะต้องมี upside ทั้งสองฝั่งก็คือเราฝั่ง อี พี เอส แล้วก็ฝั่ง พี อี ก็คือฝั่ง อี พี เอส หมายความว่ากิจการเนี่ยยังกำไรเติบโตได้อีกเยอะมากๆมันจะทำให้มี
อืม
upside เยอะและอีกฝั่งหนึ่งคือว่า พี อี เนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าซื้อ พี อี ที่สูงเกินไปเพราะว่าถ้าเกิด พี อี สูงเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนตัวคูณมันสูงอยู่แล้วอะเราก็ไม่สามารถได้เอ่อได้ตัวคูณที่สูงหรือได้โบนัสที่สูงกว่านี้ได้ถ้าเกิดสมมติเราเจอโรงพยาบาลโรงนึงอะโอ้ยโตค่อนข้างดีเลยคูณอยู่ พี อี ยี่สิบก็แปลว่าอะไรโอกาสในอนาคตเนี่ยมันสามารถคูณเป็นยี่สิบห้าได้นะคูณเป็นสามสิบได้นะก็แปลว่าคือไม่ต้องอะไรมากกำไรอ่ะโตแบบปกติแต่ถ้าเกิดตลาดมองดีหรือตลาดใจดีมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะคูณ
อืม
พี อี ยี่สิบห้าให้ทันทีก็แปลว่ากำไรของบริษัทอ่ะไม่ต้องโตอะไรมากมายกว่าเดิมมากนักแต่มุมมองของตลาดเปลี่ยนทำให้แบบเออมี
ค่ะ
upside ของฝั่ง พี อี ก็ทำให้ราคาหุ้นตัวนี้นะครับยังยังมีโอกาสไปต่อได้อีกไกลๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติเราเจอหุ้นที่ดีนะแต่ พี อี สูงมากอยู่แล้วอ่ะโอกาสที่มันจะไปไกลอ่ะมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งในการที่เราใช้ค่า
อืม
พี อี ในการหาค่าครับ